มินตันศัลยกรรมอะไรมาบ้าง ใช้ Skincare อะไร คลิปนี้จะมาบอกเอาใจสำหรับสาวๆที่อยากดูแลตัวเอง หรือหนุ่มๆที่อยากจะดูแลเมีย <laughs> หรือเมียที่อยากจะแท็กผัวให้มาซื้อให้หน่อย เปิดกุ Skincare ที่ดีในปี 64 สวัสดีค่ะ มินตัน dingdong นะคะมาเนี่ย นี่ทุกคนมินตันมาถ่ายคลิปหน้าบ้านนะคะ หลังจากที่มินตันทำคลิปเซอร์ไพรส์บ้านพ่อแม่ไปนะคะ มินตันก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปเพราะว่าย้ายบ้านนะคะ แบบว่าจัดระเบียบบ้านทำนั่นทำนี่แล้วก็แบบหาแรงบันดาลใจในปีนี้นะคะ ได้ไปอ่านคอมเมนต์มาว่าเอ้ยพี่มินตันไปทำอะไรมาทำไมดูแบบสวยขึ้นไปศัลยกรรมมาหรือเปล่าอ่ะมานี่มานี่มาดูใกล้ๆมาดูใกล้ๆอันเนี้ยจมูกมินตันก็ยังดั้งแมบเหมือนเดิมนะคะ แบบ ยิ้มก็ยังจมูกบานเหมือนเดิม <laughs> มินตันไม่ได้ทำอะไรนะคะ แต่ว่าที่เพิ่มมาก็คือจัดฟันรอบ2เนาะ ก็จะแบบว่า
Nice.
เป็นสาวจัดฟันอีกรอบ มินตันก็จะขอมาแชร์ให้สาวๆ มาสายสวยบ้างให้สาวๆ แบบว่าได้สวยไปด้วยกันนะคะ ว่ามินตันใช้อะไรในชีวิตประจำวันบ้าง ก็จะมีทั้งแบบว่าราคาหลักหมื่น แล้วก็หลักสิบก็มี และดีด้วย คือมินตันแบบใช้มาแบบใช้เรื่อยๆเลยน้องๆที่ติดตามอยู่ถ้าอยากจะลองซื้อใช้ตามพี่มินตันก็ได้นะคะ พูดถึงขั้นตอนตั้งแต่แรกที่เราจะทำการทาครีมล้างหน้าเราก็ต้องล้างเมคอัพก่อนนะคะนี่ cleansing นะคะเป็นผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดหน้ารอบดวงตาและริมฝีปากนะคะ คือมินตันเคยใช้ตัวแพงนะทุกคนของ Chanel เลยประมาณ 2,000 กว่า แล้วลองมาใช้ตัวเนี้ยหลักร้อยมันไม่ต่างกันก็เลยแบบใช้อันนี้ดีกว่าอันนี้ก็ทำความสะอาดได้ดีเหมือนกันก็เลยแบบชอบตัวนี้เก็บตังค์ไว้ซื้ออย่างอื่น Skincare ที่แบบว่าบำรุงหน้าก็พอ หลังจากที่เรา cleansing หน้าเสร็จแล้วนะคะ เราก็ต้องล้างหน้าทุกคน ขั้นตอนล้างหน้าเนี่ยมินตันต้องขอบอกก่อนเลยนะคะ ว่ามินตันอะเป็นเด็กต่างจังหวัดที่ติดการล้างหน้าด้วยการใช้สบู่มาตั้งแต่เด็กเลย คือมินตันมีความรู้สึกว่าใช้สบู่แล้วมันแบบ รู้สึกเกลี้ยงเกลาอ่ะพอเปลี่ยนอารมณ์ไปใช้โฟมล้างหน้าอย่างเงี้ยมินตันรู้สึกว่ามันยังไม่ได้จริงๆอ่ะพวกสิ่งสกปรกอ่ะที่มันติดหน้าเราอ่ะรู้สึกว่ามันออกไม่หมดอ่ะทุกคนก็เลยติดใช้สบู่ล้างหน้า อันนี้คือเป็นสบู่มะเขือเทศคอลลาเจนนะคะธีมเขาก็จะแบบว่าหน้าใสไวเวอร์นะทุกคนแบรนด์สมูทโต๊ะเนี่ยลูกค้ามาจ้างครั้งหนึ่งแล้วหลังจากนั้นมินตันก็แบบใช้เรื่อยๆใช้มาตลอดเลยอ่ะเวลามินตันใช้สบู่ล้างหน้ามีความรู้สึกว่าทำความสะอาดเครื่องสำอางได้อีกขั้นหนึ่งเลยนะมันแบบว่ามันสะอาดหมดจดเลยอะของถูกราคาดีคุ้มอะไรเงี้ยก็ตัวนี้ได้เลยนะคะ อันนี้คือซองละ59 บาท หาซื้อได้ที่เซเว่นนะทุกคน มี2สูตรนะคะทุกคนอันนี้สูตรมะเขือเทศ ส่วนอันนี้เป็นสูตรว่านหางจระเข้นะคะ ล้างหน้าเสร็จแล้วต่อไปเราก็จะเริ่มแบบว่าลงเซรั่มตัวนี้นะคะเป็นน้ำตบนะทุกคน นี่เขาบอกว่าให้ทาก่อนทาเซรั่มเพื่อที่เนื้อเซรั่มจะได้เข้าหน้าเยอะๆนะฮะแล้วทีนี้เซรั่ม minton ใช้2ตัว เซตนี้ว่าแพงแล้วเจอตัวนี้ไปโหดกว่า ตัวนี้นะคะของ Chanel ราคา 22,000 ค่ะ ฟังไม่ผิดทุกคน 40 มิลลิลิตรเนี่ยแค่นี้จริงๆ คือแบบอันนี้มินตันใช้ตอนกลางคืนนะ อันนี้ใช้ตอนกลางวันทำให้หน้ามีคอลลาเจนอะเพราะว่ามินตันเป็นคนที่คอลลาเจนน้อยมาก แล้วก็เป็นคนที่ใต้ตาเป็นภูมิแพ้ ก็เลยต้องหาไอ้พวกเนี้ยมาเติม แล้วก็ขอแนะนำไอ้ตัวนี้หน่อย อันนี้ได้ตัวทดลองมายังไม่ได้ไปซื้อนะ เขาเรียกว่าเป็นเซรั่มบำรุงใต้ตาทุกคน ทาเฉพาะใต้ตาเลยนะ มันแบบว่าเป็นแบบช่วยฟื้นฟูใต้ตาคล้ำแลดูจางลงอะไรเงี้ย อันนี้ครีมก็ในเซตของ Dior เหมือนเดิม แล้วก็เป็นของ Chanel ด้วย อันนี้มินตันใช้ตอนกลางคืนกับตอนกลางวันนะคะ ทั้งสองตัวนะคะก็ช่วยเรื่องริ้วรอยจุดด่างดำคล้ายๆกันเลย แต่ว่าต่างกันที่ราคาแล้วก็แบรนด์นะคะ ถ้าถามมินตันความคุ้มสำหรับวัยทำงาน อยากได้ตัวที่มันแบบใช้ได้ผลจริงๆ ภายในวันพรุ่งนี้เลยอะไรเงี้ยมินตันว่า Dior คุ้มกว่านะคะ ต่อไปขอแนะนำเป็นพวกรองพื้นดีกว่า เพราะว่าตัวนี้ก็มีบำรุงในตัวด้วย เขามีชื่อว่า Nami Makeup Pro Studio Full Cover Filter Foundation <laughs> ตัวนี้ก็จะเป็นเนื้อ matte ช่วยปกปิดริ้วรอยจุดด่างดำนะคะ ได้แบบธรรมชาติเลยตัวนี้มินตันใช้บ่อยมาก ตัวนี้มีกันแดดด้วยนะคะทุกคน SPF 50 PA บวกบวกนะ คือแบรนด์นามิอ่ะเขามีหลายสูตรนะคะทุกคนแต่ว่าตัวเนี้ยเป็นตัวดังของนามิเลยนะคะ อันนี้ก็ขายดีใช้ดีมาก มินตันก็ใช้อยู่เวลาแต่งคอสเพลย์ก็แบบว่าจัดไปเลยค่ะเกลี่ยง่ายเบาสบายไม่หนักหน้านะทุกคน กันน้ำกันเหงื่อสำหรับคนที่แบบอยากแต่งหน้าแบบบางๆ ไม่ต้องลงคอนซีลเลอร์ให้หนักหน้า อันนี้คือมินตันทานิดเดียวนะ แต่แค่แบบตบๆๆๆให้มันเข้าเนื้อเฉยๆเนี่ยตรงเนี้ยจะคล้ำกว่าตรงที่ทา อันนี้คือจุดบริเวณที่มินตันทานะ ก็ถือว่าเป็นอาวุธสำหรับสาวคอสเพลย์หรือว่าน้องๆในวัยเรียนนะคะ ใครสนใจก็ไปหาซื้อมาใช้ได้เด้อลิปนะคะ อันนี้มินตันขอแนะนำตัวที่แบบว่าราคาคุ้มไม่จำเป็นต้องแพง มินตันมีความรู้สึกว่า Skincare มันเข้าหน้าเรา มันช่วยบำรุงหน้าเรา แต่เครื่องสำอางลิปอะมันไม่จำเป็นต้องแบบว่าแพง เพราะว่ามันเติมได้เรื่อยๆ เสร็จงานลบออก ก็เลยแนะนำตัวนี้ดีกว่า อันนี้เขามีชื่อว่า Jula Herb Water Melon Magic Lip Tint นะคะ อันนี้คือเป็น lip tint แตงโมนะคะทุกคน สีเขาจะแบบสวยชัดอะเดี๋ยวมินตันทาให้ดูนะคะ มินตันจะชอบทาผสมกันนะ เดี๋ยวเอาสีชมพูก่อน นี่ อันนี้คือจะเป็น Sugar Baby นะคะ เป็นสี Sugar Baby เบอร์2นะ มินตันชอบตรงที่มันเป็น tint แล้วคือมันทาทั้งปากได้แล้วมันไม่หนักอะทุกคนมีวิตามิน B3 ด้วยนะช่วยบำรุงให้แบบว่าปากเราไม่คล้ำอะ อ๋อ เป็นไง สามารถทาได้ทั้งปากแก้มแล้วก็เปลือกตาได้นะอันนี้เดี๋ยวขอทาแก้มให้ดูแล้วกัน อุ้ย ดูเป็นสาวแบบเลือดฝาดดีนะอาจจะหมูกนิดนึงเพิ่มความแบบเราอยู่เมืองหนาวอะไรเงี้ยทั้งที่ร้อนมากเลย <laughs> แต่ลวกๆก็สวยได้ อ่ะ ชอบก็แนะนำนะคะราคาถูก49 บาทหาซื้อได้ที่ 7-Eleven มี3สีด้วยจ้าพี่น้องนี่แต่สวยทุกสีเลยนะชอบมากเมื่อกี้พี่ตากล้องเขากระซิบมานะคะเขาบอกว่าตั้งแต่มินตันทาลิปอันเนี้ยแล้วก็แบบว่าใช้แต่งหน้าหน้าดูแบบขึ้นกล้องขึ้นใช่ป่ะ ทุกคนว่าจริงไหมคะคอมเมนต์ด้วย จริงเหรอถ้าแบบนั้นต่อไปมินตันจะใช้โทนส้มนะเพราะปกติมินตันก็แบบใช้โทนแดงชมพูอะไรเงี้ยโทนส้มดีเหรอ เดี๋ยวต่อไปใช้นะต่อไปเราเพิ่งแบบว่าคุยเรื่องลิปไปใช่ไหมแต่ขอแนะนำอีกตัวหนึ่งตัวสุดท้ายที่มาร์กปากทุกคนมันทำให้ปากเราแบบทาลิปติดขึ้นนะคะ แบบนี้ อุ้ย <laughs> เหมือนคนไม่ได้นอนอะแต่ว่ามาร์กเสร็จแล้วอะปากเราจะดูแบบ สุขภาพดีคือเราบำรุงตัวนี้ด้วยแล้วก็ใช้ลิปที่เขามีตัวบำรุงด้วยมันก็จะทำให้ปากเราดูไม่หมองคล้ำขึ้นไปอีกนะคะส่วนผิวนะคะมินตันก็เป็นคนผิวแห้งนะคะก็เลยจะใช้สูตรพิเศษ อันนี้คือเป็นผลิตภัณฑ์บำรุงผิวกายสำหรับผิวแห้งมาก มันทำให้ผิวมินตันแบบไม่แห้งนะ แต่ว่าทาเสร็จแล้วผิวเราจะมันๆหน่อยนะนิดนึงทุกคน มันจะแบบวาวๆหน่อยอ่ะคือมินตันเป็นผิวแพ้ง่ายนะคะทั้งตัวแล้วก็หน้าเลยก็ประมาณนี้ Skincare เครื่องสำอางที่มินตันใช้ชอบในปี 64 ต้องบอกแบบนี้สิคือมินตันอะลองใช้นู่นใช้นี่มาเกือบ 4-5 ปีแล้วนะแต่ว่าเพิ่งเคยได้ทำคอนเทนต์ก็ปีนี้แหละแบบอยากรีวิวไงโอเคค่ะงั้นคลิปนี้ก็แค่นี้นะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วนะคะบ๊ายบายจุ๊บไหมอยากจุ๊บปะจุ๊บ อ๋อ มาเนี่ย